ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ดีต้มไส้เปื่อยก่อน
อ๋ออันนี้คือต้มไส้ให้เปื่อยก่อนค่ะ
ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงแป้ง
ถ้าไม่ต้มก่อนนี่มันจะ
จะเหนียว
อ๋อมันจะเหนียวอ๋อค่ะ ไส้นี่วันวันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลพี่
ขายจริงๆเลยก็อยู่ประมาณ 20 กว่าโลครับ
ค่ะ อ๋อ20 กว่าโล
ตอนเนี้ย ลูกค้ามารอประมาณ100 กว่าคนแล้ว
แบบนี้นี่ชุด50 บาทนะคะแล้วก็แบบนี้จะเป็นชุด70 บาทนะคะ ก็คือจะเป็น ไส้ทอดนะคะข้างบนเป็นกระเทียมทอดนะคะ กรอบๆเลยค่ะ
Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไส้หมูทอดกรอบนะคะ เจ้าเก่าพระพุทธบาทนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่นี่เปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นถึงประมาณกี่ทุ่มคะพี่
ตอนนี้ถึง2 ทุ่มค่ะ
อ๋อ4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะคะ มีวันไหนมาคะพี่ที่นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วมีขายที่อื่นไหมคะพี่
ขายที่คลองถมลพบุรีเขาด้วยค่ะ
อ๋อคลองถมลพบุรี
วันอังคารกับวันศุกร์
ค่ะ มีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ 2 วัน
ค่ะ
อันนี้มีขายยังไงบ้างคะพี่ ร้านพี่ขายยังไงบ้าง
ชุดเล็ก50ชุดใหญ่70จ้า
มีสองชุดมีสองอย่างใช่ไหมคะคือชุดเล็กอ๋อ
อันนี้50 บาทจ้ะ
อันนี้50นะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือเป็นชุดละ70
จ้ะ
มีเป็นน้ำจิ้มอย่างเดียวใช่ไหมพี่ที่ร้าน
ค่ะ ยิ้มแซ่บเวอร์
เป็นน้ำจิ้มอะไรอะพี่ข้าวคั่วเป็นน้ำจิ้มแจ่วอ๋อ
จิ้มแจ่ว แต่ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วค่ะ
อ๋อ เป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้เป็นไส้ส่วนไหนอะคะพี่
ไส้เป็นไส้อ่อนนะคะ
เป็นไส้อ่อน อันนี้เป็นเซ็ตเท่าไหร่คะ
นี่70 บาทจ้ะ
อ๋อนี่70นะคะนี่เยอะๆเลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้มนะคะ อันนี้อ๋ออันนี้มีเป็นโรย
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะคะ อันนี้เป็นสูตรจิ้มแจ่วนะคะ
แซ่บเวอร์ค่ะ ได้จ้า
เอาแต่น้ำมันก็ได้
ถุงใหม่เลย
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
น้ำ จิ้มแซ่บมากนะคะต้องมาขอเพิ่มเลยนะคะพี่
ได้หมูทอดเลยจ้าร้อนๆนะคะ
อันนี้เป็นไส้คลุกกับแป้งมาแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ดีต้มไส้เปื่อยก่อน
อ๋ออันนี้คือต้มไส้ให้เปื่อยก่อนค่ะ
ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงแป้ง
แล้วก็มาคลุกกับแป้งเพื่อที่จะทอดใช่ไหมพี่โอเค
ครับผม ใช่ครับ
น้ำมันนี่คือต้องร้อนได้ที่ใช่ไหมพี่
ได้ที่ครับ
ไม่ร้อนไม่เดือดมาก
ไม่เดือดมากครับ
ไฟปานกลางใช่ไหมพี่ ถ้าไม่ต้มก่อนนี่มันจะ
มันจะเหนียว
อ๋อมันจะเหนียวอ๋อค่ะ นี่วันวันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลพี่
ขายจริงๆเลยก็อยู่ประมาณ 20 กว่าโลครับ
ค่ะ อ๋อ20 กว่าโลนะคะอ๋อ
สั่งไว้ก่อนได้นะคะยังกำลังทอดอยู่
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีพี่
ประมาณ15 นาทีครับ
15 นาทีนี่คือได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋อค่ะ อันนี้ทอดไม่ทันแล้วนะคะพี่หน้าร้านไม่มีแล้ว
อืม
ตอนเนี้ย ลูกค้ามารอประมาณ100 กว่าคนแล้ว ไม่ยอมเล่นไม่ยอมเล่น จะฆ่าพ่อค้าตายไม่ทันแล้วอะ เอามาแล้วเอากระเทียมใส่เลยก็ได้พอ ไม่มีแล้วนะพี่ไม่มีแล้วนะ พี่ไม่มีแล้ว
พี่มีร้อยเดียวได้ไหม
เฮ้ยขาดเท่าไหร่เอาไปก่อน
ของใคร
เราครับ มันจะข้างล่างมันไม่ได้ เรา
อันนี้เป็นกล่องเท่าไหร่คะแม่ค้า
กล่อง70 บาทจ้า
เราจะทอดกระเทียมทีหลังใช่ไหมคะพี่
พอใส่เลยครับ
อ๋อใส่เลย
ใส่พร้อมกันเลยพอกระเทียมเหลืองปุ๊บก็ใส่ขึ้นมาเลยครับ
อ๋ออันนี้คือไส้ได้ที่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เอากระเทียมลงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมก็มีบ้างครับ
เคยมีระเบิดใส่ไหมพี่
เจอครับเคยเจอครับ
อ๋อ
ได้มันเป็นมวย
แต่นั้นมันช่วงแรกๆครับ
กรอบเลยจ้าร้อนกรอบเลยจ้า
อันนี้ชุด50นะคะ
จ้าแป้งหมูทอดค่ะ
อันนี้ขายไส้มาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่ขายที่นี่
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ5 ปีนะคะ
50 70จ้า
บาทนะคะ แล้วก็แบบนี้จะเป็นชุด70 บาทนะคะ ก็คือจะเป็น ไส้ทอดนะคะ ข้างบนเป็นกระเทียมทอดนะคะ กรอบๆเลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานไส้ทอดนะคะ ของพี่นกนะคะพี่ ของพี่นกนะคะ ก็ค่ะ ก็สามารถมาได้ที่ตลาดนัดรถไฟเปิดท้ายเจริญทรัพย์นะคะ ที่จังหวัดสระบุรีนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยนะคะ ไส้กรอบๆกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะ